หุ้นน้องใหม่ ATLAS ประสบการณ์การเปิดตลาดหุ้นที่ไม่น่าพอใจ หุ้นน้องใหม่ ATLAS หรือบริษัท ATLAS เอ็นเนอยี จำกัด มหาชน เปิดตลาดหุ้นในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ราคาหุ้นกลับต่ำกว่าที่คาดหวังจากราคา IPO ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อหุ้นลดลงมาเหลือเพียง สองจุดห้าสี่ บาทต่อหุ้นในวันแรกของการซื้อขาย แต่ทำไมราคาหุ้นถึงตก การตกต่ำของราคาหุ้น ATLAS อาจมาจากหลายปัจจัย แต่ปัจจัยหลักที่น่าสนใจคือ การเปิดตลาดหุ้นในบริบทเศรษฐกิจ ปัจจุบันเศรษฐกิจโลกกำลังเจริญเติบโตอย่างช้า ซึ่งอาจส่งผลให้นักลงทุนมองหาหุ้นที่มีความเสี่ยงน้อยลง และหลีกเลี่ยงการลงทุนในธุรกิจใหม่หรือธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง การประเมินค่าหุ้น การประเมินค่าหุ้น ATLAS อาจไม่ได้รับการตอบรับจากนักลงทุน ซึ่งสามารถเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ราคาหุ้นลดลงหากนักลงทุนมองว่าค่าหุ้นไม่สอดคล้องกับความคาดหวัง การแข่งขันในอุตสาหกรรม ธุรกิจของ ATLAS อาจต้องสู้กับการแข่งขันที่รุนแรงในอุตสาหกรรมพลังงาน ซึ่งอาจส่งผลให้นักลงทุนมองหาตัวเลือกที่มีความเสี่ยงน้อยลง นอกจากนี้การลงทุนของ ATLAS ในโครงการต่างๆ อาจส่งผลต่อการเติบโตของบริษัทในอนาคต ซึ่งนักลงทุนควรติดตามความคืบหน้าและผลกระทบของการลงทุนเหล่านี้ แต่ทำไม ATLAS ถึงเป็นหุ้นน้องใหม่ที่น่าสนใจ บริษัท ATLAS เป็นบริษัทย่อยของบริษัท พี ที จี เอ็น เอ เนีย จำกัด มหาชน หรือ พี ที จี ซึ่งเป็นผู้นำในการจัดจำหน่ายก๊าซปิโตรเลียมเหลว LPG ในประเทศการเปิดตลาดหุ้นของ ATLAS จึงเป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนลงทุนในธุรกิจพลังงานที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้บริษัทยังมีแผนการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ เช่นการจัดการสถานีบริการน้ำมันและการให้บริการโฆษณาบนรถแท็กซี่ ซึ่งอาจช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับนักลงทุนในระยะยาว แต่คำถามที่น่าสนใจคือหลังจากการเปิดตลาดหุ้นหุ้น ATLAS จะเติบโตอย่างไรในอนาคต การลงทุนของนักลงทุนจะส่งผลต่อการเติบโตของบริษัทและการแข่งขันในอุตสาหกรรมพลังงานอย่างไร คุณคิดว่าหุ้น ATLAS จะเติบโตอย่างไรในอนาคต อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง